สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เผือก
ครับผม
ผมดีใจมากวันนี้ได้เจอพี่เผือกได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วว่าเป็นมือโปร
ครับ ครับ อ๋อ
เรื่องการเตรียมดินสำหรับที่เราจะหว่านข้าว
ครับผม
ถามตรงๆเลยว่าอาชีพนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ว่า ผมอะเริ่มแต่อายุ สิบหก ครับ
สิบหก
ครับผม
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบห้า ครับ
สิบหก สิบห้า ยี่สิบกว่าปี
ครับผม
ทำอย่างนี้มาตลอดเลย
ครับ ก็อาชีพ อาชีพทำ ทำนาครับ
แสดงว่าเนี่ยเห็นปุ๊บนี่รู้เลยว่าปลูกข้าวดีไม่ดี
ครับ ใช่ครับ ก็พอได้มั่ง
พี่พี่ พี่มาทำนาครั้งแรกเนี่ยตรงตรงเนี้ยดินนี่ยัง
โอ้โฮ แอ่ง แอ่งนี่บานเลยครับ ทีแรกอะดูไม่ได้เลย
ดูไม่ได้
อาใช่
สีสีดินเป็นไงครับ
สีดินออกแดง ๆ ครับ มันเป็นคล้าย
แล้ว
ๆ พวกดินดาน ๆ นะ
แล้วตอนนั้นที่มาทำครั้งแรกรู้รู้สึกว่าจะปลูกข้าวขึ้นไหมเนี่ยตอนนั้น
ผมคิดว่ามันจะไม่ขึ้น <chuckles>
<laughs>
ผมคิดอะนะ ก็ดินมันแดง มันไม่มีหน้า มันไม่มีหน้าดิน
ในฐานะที่เรามีประสบการณ์นี่นะ
ครับ
ไปทำเทือกเตรียมให้ใครต่อใครเขาประสบความสำเร็จในการปลูกข้าวหว่านเมื่อไหร่ขึ้นเมื่อนั้น
ครับ ครับ
แต่มาแปลงนี้ครั้งแรกนี่โอ้โห
อ๋อ ทีแรกก็ท้อเหมือนกัน
ท้อเหมือนกัน
ท้อเหมือนกันครับ มันยากอะ
แล้ววัน ฮะ
มันยากครับทีแรก
มันยาก
เออ มันไล่ยากทีแรกอะ
ครับ
เพราะแอ่งมันเยอะ
แล้วมาถึงวันนี้
วันนี้เริ่ม ก็เริ่มสบายแล้วครับ มันก็เริ่มเสมอ ถ้า ถ้ายิ่งเสมอเมื่อไรเราก็สบายเมื่อนั้น
โดยประสบการณ์ของพี่คิดว่าผ่านมาหนึ่งครั้งแรกเราไม่มีฟางจะหมัก
อ๋อ ใช่ครับ
ใช่ไหมมันเป็นพื้นที่ดินโล่งๆเลย
อาอาใช่มีกก มีปรือ
โอ
อะไรเนี่ยมันเยอะใช่
้เยอะแยะไปหมดเลย
ๆ ทำยาก
เนี่ยเราผ่านการทำนามาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
ปลูกข้าวหอมมะลิก็ก็เกี่ยวไปแล้ว
ครับ ครับ
ทุกคนที่มาดูวันที่เราหว่านด้วยด้วยโดรนนี่นะ
อื
เราใช้พันธุ์ข้าวแค่ห้ากิโลต่อไร่
ม อ๋อ
ทุกคนก็ตกใจโดยเฉพาะป้าเปียกเนี่ยไม่แทบไม่เชื่อเลยแอบนินทาอาจารย์ลับหลังนะ
<chuckles> อา ใช่ครับ
<laughs> เฮ้ยจะได้กินข้าวไหมแต่เชื่อไหมเราใส่ปุ๋ยสิบแปด สิบหก ศูนย์แค่สิบโล
อืม
ศูนย์ศูนย์หกสิบแค่อีกสิบโลต่อไร่อันนี้ก็ใส่ไปสี่สิบืโล
อืม อ ม อืม
แล้วพอข้าวอายุห้าสิบกว่าเนี่ย
อืม
มันเริ่มตั้งท้องแล้วก็ใส่ปุ๋ยยูเรียแต่ทำเป็นลูกละลายช้า
อื ม
อีกสิบกิโลต่อไร่ใส่ปุ๋ยแค่สองครั้งเนี่ย
อืม อ๋อ
เราก็ได้เกี่ยวข้าวแล้ว
ใช่
แล้วเราก็มีฟางที่เอาไปหมักแล้ววันนี้พี่ก็มาทำเป็นรอบที่สอง
ใช่ครับ
มีความสุขไหมครับกับการที่ได้มาช่วยจากแผ่นดินที่ว่าปลูกข้าวไม่ขึ้นเนี่ยแล้ววันนี้มันดีขึ้นเนี่ย
มันก็มีความสุขครับ เป็น เป็นอาชีพของเรา
ผมเห็นพี่ทำไปพี่ยิ้มไปอ่ะ
อา อา มันมี ก็มัน <chuckles> มันก็ต้องยิ้มครับ มันมีความสุข
มันยิ้มเพราะว่าจะได้ตังค์หรือยิ้มเพราะ <laughs> เออแต่แต่ดูจากสนนราคาแล้วพี่ก็คิดแบบกันเองเนาะ
<laughs> มันก็ สอง อย่างนะครับ <chuckles> เออ ใช่ครับอืม
โอ้กันเองมากเลยผมบอกโอ้มีความสุขเลยว่าเออนี่เรามาได้ร่วมงานกัน
อืม <chuckles> อืม
แล้ววันหลังเนี่ยจริงๆเราจะหว่านข้าววันที่ห้าเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ด้วยโดรนนะ
อ๋อ
แต่ก่อนที่เราจะหว่านเนี่ยเราเราจะแช่แช่ด้วยอาหารให้มันกินก็อยู่ในเม็ดเลย
อื
แล้วเราก็จะมาคลุกมันอีกทีให้มันแข็งแข็งแรงขึ้นเราหวังว่าเราจะปลูกข้าวที่เอาชนะหญ้าได้
ม อ๋อ
มันมันแข็งแรงมันโตแข่งกับหญ้าได้เนี่ยวันวันนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าหญ้า
อืม
นะ เดี๋ยวนี้เรื่องหญ้าเป็นปัญหาใหญ่
ใช่ครับ
ต้นทุนการปลูกข้าวมันเป็นหนักอยู่ตรงที่คุมหญ้าเนี่ย
คุมหญ้า ใช่ๆ
แล้วไม่ใช่สิ่งแวดล้อมเสียด้วย
ใช่
นาที่ใช้ยา
อืม
เคมีเยอะๆกับนาที่นี่เราไม่มีสารพิษเลย
อืม อืม
พี่ลงไปสัมผัสน้ำแล้วเป็นไง
มันก็ไม่คันนะครับ มันก็ต่างกันน่ะ
ไหนที่ ฮะรู้สึกได้เลย
มันก็ อา รู้สึกได้ มันก็ต่างกันน่ะ
ดินเป็นยังไง
ดินมันมะ
เย็นหรือร้อน
ดินมัน มันไม่เหม็นน่ะครับ
ไม่เหม็น
ใช่
โอ้ แล้วอย่างนี้ถ้าทั่วนี้ไปเนี่ยลงไปแล้วสภาพนาเป็นอย่างนี้หมดพี่ทำงานมีความสุขขึ้นไหม
เออ ก็น่าจะดีครับผม ได้ไม่อันตราย
เออนะเออนะ
<chuckles> ใช่ครับ
ก็หวังว่าเอ่อเอ่อจากประสบการณ์จากตรงนี้นะพี่ก็น่าจะได้ไปถ่ายทอด
อา อืม
ไปเล่าให้เขาฟังเฮ้ยไอ้เรื่องที่ว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม อืมครับ
นะ มันอยู่ที่เราลงมือแล้วก็มีวิชาการเข้าไป เข้าไปช่วยแต่เรื่องทำเทือกเนี่ยต้องยกให้พี่เผือก
อ๋อ ครับ
คนเดียวเลยย่านนี้
ครับผม <chuckles>
ยี่สิบกว่าปีกับประสบการณ์นี้นะขอบคุณมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อืม